ตั้งแต่ตอนที่จัด Five Live เนี่ยมากินข้าวที่นี่บ่อยมาก
เหรออุ้ยแต่เป็นนึงนะมันทันปะขอกินน้ำมะพร้าวนึงได้ปะ
ไม่ได้จ้า ไปเถอะ
กินน้ำมะพร้าวมัน เป็นครูสอนเลขก็คือสมการเลยห้าสามทำอะไรให้
โอ้ยสบาย ห้าสามสิบห้าไงน้องเอ้ย
ห้าคูณหนึ่งไหมห้าคูณหนึ่งไหม
ไม่ได้อะไรไม่ได้อะไร
ไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็นห้า หารห้า
ฮ่าฮ่า หมาหนึ่งตัวตัวหนึ่ง
ไปชั้นล่างชั้นล่าง
ชั้นบน เอาแซ่ฟาดได้ไหม
และต้องปิดปากแล้ว
แซ่ฟาด แซ่ฟาด
และต้องปิดปาก ทำท่าสิ
มีหน้าเหรอนี่อยู่นี่โว้ย นี่นี่นี่ นี่ไง
โอ้ยนี่ไง โอ้ยแต่แต่ผมสวยจังเลย แกล้งทำเป็นเดี๋ยวเพิ่งเผื่อไม่ใช่ต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องก่อน ร้านอาหารอะไรตรงนั้นอะ
ชาถามดิโทษนะครับ
โอ้โทษครับรูปตกโอ้ โทษนะครับพอจะใช่พอจะรู้จักผู้หญิงในรูปนี้ไหมครับ
เออ
เอ้ยใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
อ๋อใช่สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับใช่ใช่แน่
อาจจะไม่ใช่ต้องลองพิสูจน์
ๆโดยการ
ด้วยการพิสูจน์ว่าผมเนี่ยเขานุ่มเวอร์สวยวิ่งคูณสองหรือเปล่า
อ๋อขอผมจับผมลองทัชนะครับ
เอ่อ
ครับ
ขออนุญาตนะครับ ขอโทษนะครับอ่ะเตะเข้าไป
โห ผมนุ่มเวอร์ที่สำคัญสวย
สวยวิ่งสวยวิ่ง
สวยวิ้งมาก อันนี้ใช่แน่นอน
ใช่เหรอผมขออนุญาตนะครับ
ในที่สุดภายในสิบสี่นาที
น้ำหนักได้น้ำหนักได้
ภายในสิบสี่นาที
น้ำหนักได้น้ำหนักได้
สิบสี่นาทีเราก็สี่นาทีเราก็สี่นาทีเราก็
เราสองคนนะครับจะถูกผูกข้อมือไว้แบบนี้
ใกล้ๆกันเดี๋ยวเสื้อมันขาด อีกหนึ่งนาที ทำสำเร็จแล้ว